โอเคสวัสดีคุณดูทุกคนด้วยครับตรงนี้ก็กำลังกันเกี่ยวอะไรนะเบรกเอาเลย ไอ้ก่อนนี้ผมได้ขายไอ้ของแดงไปเนาะได้ อ่าหกแสนกว่านะ แล้วคลิปก่อนผมก็ได้ของดีๆมาเยอะเลยครับรวมทั้งกรอครับเนี่ยกรอก็แสนสี่แล้ว เนี่ยอันนี้ก็เกือบแสนแล้วไอ้นี่ด้วยเนี่ยเกือบสองแสนไอ้ยิบหายนะถ้าขายนะ ดูดิเกือบสองแสนอะโคตรแพงอะ แต่ผมจัดเซตเหมือนเดิมเซตได้เหมือนเดิมมีนงมีน้ำเพิ่มมานิดหน่อยแต่ตอนนี้ใช้สไนอะ ไม่รู้จะรอดไหมไอคนที่ผมเล่นด้วยก่อนหน้านี้มันก็เชิญเอาเชิญเอานะ เหมือนมันอยากจะรู้นะผมได้ของอะไรไปอะถึงพามันออกแบบรวดเร็วอะไรขนาดนั้น ลมโคตรแรงอะ แม่งลมโคตรแรงเลยวันนี้ ไอสองตัวเนี่ยไปโคตรไวเลย ไม่สนใจเพื่อนเลยว่ะ ไม่เหมือนไอ้ก่อนหน้าเนี้ย ให้เพื่อนเปิดไอ้ตู้เซฟไปผมเปิดนี่ก็ได้ ระบงระเบิดออกมาทั้งหมด ผมใช้กระสุนเวล เวลสี่นะคุณดู สำหรับสไนตอนเนี้ย กระสุนสีม่วงผมเริ่มจะจะไม่ใช้แล้ว เอ้ยนั่นมันกลางจื้อเอ้ยเออ ไอ้กลางวะ อะไรวะคืออะไรวะลืมแล้ว ลืมคำพูดของตัวเองอะ เมื่อกี้จะพูดอะไรไม่รู้ ทางออกอยู่นู่น ตอนนี้ผมอยู่ตรงไหนวะ ไปที่คอกม้า หรือมันต้องไป เพื่อนมันมันไม่ตามอ่ะ โอ้โหโอ้โหแต่ละอย่างกูเหนื่อย อันนี้มันกึ่งสไนด์หรือเปล่าไอ้ตัวนี้ไม่เคยเล่นด้วย โอ้ยนี่ไม่ใช่ปืนกลเว้ย เหลืองกระสุนเว้ยไม่ไม่สู้กับมึงหรอก เย็ดยากองใหญ่เอามา ผมเปิดหมดตรงไหนมีให้เปิดเปิดไม่ให้หมดเอากรอบเวลสี่มาเหมือนเดิมฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งยิงอย่ายิงหัวกูนะ โอ้เจอทีมอย่างนี้ชิบหายแน่เจอทีมอย่างนี้ โอ้ยิงขนาดนี้มึงยังยังไม่ตายอีกเหรอ ข้องไม้ตรงไหนวะ เบอร์อะไรวะเนี่ย เบอร์สองอ่ะ ของมาเอาของมาเลยมาแล้วต้องมาต้องมาทางนี้ มันไส้มันไส้กับมึงไงสัตว์มันไส้ ใครมาเปิดตรงนี้วะ อย่าบอกนะ ของแดงอ่ะ อย่าบอกโอ้โหเกือบแล้วมึงนิดเดียว โอ้โหเอาสักต้องผ่าตัดเลยกู โดนมันยิงเข้าที่แขนเต็มเต็ม แม่มันไม่มีที่ให้ ให้นี่นะเนี่ย มันไม่มีที่ให้เปลี่ยนกระสุนอะเปลี่ยนก่อน อันนี้ก็อันนี้ก็บังจุกกระสุนไป เจอทีมอย่างนี้ชิบหายแน่เจอทีมอย่างนี้ เหมือนมีคนเปิดไปแล้วคนดู ยังไม่เจอปืนกลเลยปืนกลน่ะ เพื่อนไปฝั่งโน้นผมมาฝั่งนี้แล้วกัน โอ้โหตายยิงไม่โดนเลยชิบหาย วิ่งไปครับ ผมไม่สนแล้วบอทตอนนี้ไม่ค่อยค่อยยิงหรอกเปลืองกระสุน มีกระสุนเวลสามด้วย ก่อนหน้านี้กระสุนเวลสี่เวลห้ามันยังตายเลยไม่ไง อุ้ยของทอง เจอของทองสองหมื่น มาเปิดกุญแจตรงนี้ก่อน เอ้า คืออะไรวะเมื่อกี้ เหมือนจะมีคนมานะ ผมไม่สนว่าวิ่งฟาร์มอย่างเดียวฮะ ไปเจอของที่ตัวเองเก็บเก็บในตู้เซฟได้ ตู้เซฟมีแค่สองช่อง โอ้โหเนี่ย เจอแล้วของต้องเก็บ สี่พันห้าพัน ชิบหายแล้ว แทบไม่มีที่ให้เก็บเลยโอ้โหของเต็มหมดแล้ว ไอ้นี่โอ้ช่างแม่งที่เหลือทิ้งทิ้งแม่งแล้วกัน ไม่ได้เอายาฉีดมาด้วยดิยาฉีดอะลืมเอามา โอ้ของม่วงดอกจอก แม่งห้องแปดหมื่นมันโคตรมันอะถ้าได้ของเนี่ยมันโคตรโคตรคุ้มอะ แต่ถ้าเล่นเออเออก็เรียบร้อยเหมือนกันเล่นเออเออ คนหรือเปล่าวิ่งมาอย่างงี้นี่ คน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  มาดิแน่จริงมึงมาดิ มันเห็นมันเห็นหรือเปล่าวะ ไปแล้วไปแล้วเฮียมาหลายคน ไปยิงมันชิบหายแน่ไปยิงมันอะเมื่อกี้เนี่ย เพื่อนกูอยู่ไหนหมดนี่ อ้าวกูมาคนเดียวเหรอวะเมื่อกี้ จะบอกมึงแต่หาหมดแล้ว ยังไม่ได้ยิงสักนัดเลยไม่ไม่ไม่ ไม่กล้ายิงเลยเยอะชิบหายเลย แถวนี้มันฟาร์มหมดแล้วผมไปเปิดที่มันมีกุญแจให้เปิดดีกว่า เหมือนมันจะไปฝั่งขวานะ เนี่ยฝั่งซ้ายมีบอท เอาเปิดดิเฮ้ย ไปเจอของแดง ของเต็มกระเป๋าแล้วมันมาแป๊บเดียวเอง ได้แปดหมื่น เหมือนค่าห้องเลย เอาจริงก็ต้องออกแล้วแหละนะ เปิดไม่ให้หมด แดกยาก่อนแดกยาแก้ปวดก่อน ไม่ต้องใช้มากแล้วปืนเฮียโคตรโคตรดีปืนเฮียเนี่ย ใช้ปืนไอ้ไก่ระเบิดเนี่ยโคตรดีอะแดงๆเนี่ย ผมปาทิ้งก่อนแล้วกัน ของแดงเถอะเอิญตาเนี้ยของแดง แดงแน่เพียงนั่นไงเจอแล้วของแดง ไอ้ยาสิเต้เรากาย หาทางออกครับทีนี้ สี่แสนห้าจะออกได้ไหมแค่นั้นเลย ทางออกอยู่ไหนโอ้โหอยู่โคตรไกล คนดูผมเจอของแดง ไม่ใช่เปิดไปเจอแผ่นเจอแผ่นซีดีสีแดงนะ ผมต้องแอบก่อนจนวินาทีสุดท้ายแล้วค่อยออกอะ เจอของม่วงอีกไหม นี่ห้าพัน นี่สี่พัน ผมต้องรีบออกจากตรงนี้ โดยเร็ว ก่อนที่จะมีคนมา ทำไมตานี่ขึ้นจังวะไม่มีตู้เซฟอะ ออกเลยครับออกเลย ไม่อยู่แล้วออกเลย ผมขอแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อนอย่าเพิ่งไปแอบก่อนแอบก่อน ไม่ของแพงด้วย เหมือนได้ยินเสียงอยู่ฝั่งขวานะแบบ เคบอท คิดว่าคนเมื่อกี้คนผมไม่ไปเลย ฝั่งโน้นมีคนเปิดยัง น่าจะยังไม่เปิดครับ เฮ้ยคนหรือใครวะน่ะ บอท เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว ผมต้องหาทางออกตอนนี้ ทางออกโคตรไกลเลยอะ อีกห้าร้อยกว่าเมตร เอวิ่งเอวิ่ง อย่าอยู่เจอของแดงต้องต้องออกครับกำลังวิ่งนี่เอง โอเคเข้าใจแล้ว กุญแจข้างบนนี่ผมไม่มีกุญแจเปิด ยังไม่เคยเปิดไม่สนใจเว้ยออก มีตรงนี้อีกคนนึงไหนวะเอ้า คนนึงอยู่ไหนวะเนี่ย กูลืมเองก็เปล่าวะเนี่ย เนี่ยได้ยินเสียงคนเดินวะ คนหรือบอทวะตกใจนะเนี่ยเฮ้ย แม่งไม่ได้เอายาฉีดมาด้วย น่าจะบอทนะ บอทอีกชิบหายตกใจหมดเลย เอวิ่งข้างบนนี่ผมก็มีกุญแจเปิดนะข้างบนเนี่ย แต่ไม่เอาฮะออกเลย สี่แสนห้าไม่ได้หาง่ายๆหาโคตรยาก เย้ยออกได้แล้วเว้ย ออกได้ออกได้ออกได้ ยิงขู่ไปนัดหนึ่งดิ อืมนัดหนึ่งออกได้แล้วเว้ย เฮ้ยเป็นไปได้ว่ะก่อนหน้านี้ก็ได้หกแสนกว่าแต่ได้ห้าแสนกว่า เฮ้ยคนดู ได้อย่างนี้บ่อยๆแม่งอีกไม่นานน่าจะเจอแผ่นซีดีสีแดงแน่เลย เป็นล้านเลยนั่น โอ้โห ของเทเด้นี่ของเท เอามาเก็บไว้ โอเคเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะจ๊ะบายบาย